ต้องขอขอบคุณเพจเคล็ดวิชาทำลายล้างด้วยนะครับ คนหายไปไหนหมด แล้วแบบนี้พวกเราจะหายารักษาจากที่ไหน อีกแค่ไม่ถึง4ชั่วยามก็จะต้องเปิดศึกกับสำนักเสี่ยวอู้แล้ว ต่อให้เราตายสำนักก็ต้องอยู่ต่อไป เปิดศึกตัดสินยังไงก็ต้องกระทบกับคนธรรมดา เฮ้อ หนีกันไปให้หมดก็ดีแล้วล่ะ เพราะแค่เพียงเสี้ยวพลังเล็กๆก็ทำให้พวกเขา ตายคาที่ได้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเราได้จุดนั่งชมที่ดีที่สุดแล้ว เยี่ยม ตื่นเต้นอยากดูอยากดู ถึงจะไม่รู้ว่าใครเปิดศึกกับใคร แต่ก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้น่ะชาวบ้านชอบ โอกาสหาเงินที่ดี ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในเจียงผิงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เห็นได้ชัดแจ๋ว ใครจะเช่ากล้องส่องทางไกลตั้งแถวเลย ครั้งละ1ทอง อย่าแย่งกัน อาจารย์อี้ฉันขอด้วย ลู่ชิงซานไม่คิดว่าแกจะกล้ามาตามนัดด้วย เฮ้อ วันนี้ใครจะเป็นใครจะตาย เดี๋ยวเราได้รู้กัน อาจารย์ อย่าเข้ามา เป็นอย่างที่คิด ระดับของเรากับหนิงเสี่ยวอู้ยังห่างกันถึง1รอบใหญ่ ถ้าไม่ใช่เพราะได้ดูหนังสือของปรมาจารย์ลุกขั้นราชา ตอนนี้คงไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่จะลุกยืน สิ่งที่ทำได้มีแค่ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับ ลู่ชิงซาน ฉันรู้ว่าแกคิดจะทำอะไร เอาออกมาสิ อาวุธเทพของแกน่ะ ไอ้เหี้ย มันรู้ได้ยังไงวะ คิดว่าฉันจะปล่อยให้มันเป็นไปตามแผนของแกเหรอ ดาบดูดวิญญาณที่การใช้1ครั้งต้องแลกด้วยพลังชีวิตหลายสิบปี สามารถดูดกลืนพลังของอาวุธอื่นๆได้โดยง่ายดาย อาวุธที่ต่ำกว่าขั้นศักดิ์สิทธิ์เมื่อเทียบกับมันแล้วก็เป็นแค่ มีดหั่นผักธรรมดา หมดสิ้นแล้ว สำนักชิงซาน ไม่ว่าอาวุธจะดีแค่ไหนก็เห็นแต่คำว่าตายอยู่ตรงหน้า ฮ่าฮ่าฮ่ามีดหั่นผักธรรมดาจริงๆซะด้วย เอามีดหั่นผักมาทำอะไรได้ ฆ่าหมูยังไม่ตายเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ตาเฒ่าชิงซานร้อนรนจนต้องหยิบมีดหั่นผักมาปะทะกับดาบดูดวิญญาณเลยเหรอ ฉันขำจนถุงลมจะโป่งพองแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มาสิ ให้ฉันได้เห็นหน่อยว่าอาวุธเทพของแกมันร้ายกาจแค่ไหน แม่งเอ้ย เทียบฉันยังไงก็แพ้ มีดในมือของเราเล่มนี้ถึงจะยืมมาจากปรมาจารย์อี้ก็เถอะ แต่ถ้าโดนดูดพลังไปก็กลายเป็นแค่มีดหั่นผักธรรมดา ปรมาจารย์อี้ ฉันควรทำไงดี ยืนหยัดต่อไป จะมายอมแพ้ง่ายแบบนี้ได้ยังไงเล่า ถ้าจบเร็วขนาดนี้ที่ฉันอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปก็หมดกันนะสิ ธุรกิจของฉันจะปังแค่ไหนขึ้นอยู่กับนายแล้ว กล้องที่มีก็ให้เช่าไปหมดแล้ว เรามองไม่ออกหรอกว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น ใครกับใคร สถานการณ์เป็นยังไง ปรมาจารย์อี้ นี่เขาพาคนมากขนาดนี้มาเพิ่มแรงใจให้เราถึงขอบสนาม แถมยังยืนหยัดต่อไป เราได้ยินสิ่งที่ปรมาจารย์อี้ชี้แนะอย่างหนักแน่นสวรรค์กำลังใจที่สูงส่ง ในขณะที่ฉันปอดแหกต่อหน้าศัตรูเหมือนเหยียดหยามมีดเล่มนี้ น่าละอายเหลือเกิน ฉันรู้แล้วว่าควรจะทำอะไร ไง พร้อมสลายเป็นเถ้าธุลีแล้วสิ ถ้างั้นก็เข้ามา การโจมตีธรรมดาของมีดหั่นผักธรรมดา ใช้มีดนั่นฟันแค่ฉึบเดียว ดาบดูดวิญญาณเละเหลวไม่เหลือซากเลย อาจารย์ ผ่าแยกธรณี